ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ห้า นัดใครหนัก เทียบโปรแกรมลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอล มีเจอกันเองด้วยเปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดต่อไปลิเวอร์พูลแมนซิตี้และอาร์เซนอล สามทีมหัวตาราง หลังเล่นไป หก เกมบี้กันสนุกแฟนบอลคิดว่าใครหนักกว่ากัน อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงผงาดขึ้นไปครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหลังจากบุกไปเฉือนชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สองต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาทำให้มี สิบห้า คะแนนจาก หก นัด ขณะที่แมนซิตี้หล่นไปอยู่ที่ สอง หลังทำได้แค่ออกไปเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้เล่นไปแล้ว หก นัดมี สิบสี่ คะแนนเท่ากับอาร์เซนอล แต่เรือใบสีฟ้ามีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าอยู่หนึ่งลูก เชื่อว่าทั้ง สาม ทีมจะเบียดลุ้นแชมป์กันไปได้อย่างสูสีตลอดฤดูกาล และนี่คือโปรแกรมเฉพาะในพรีเมียร์ลีก ห้า นัดต่อไปของทั้ง สาม ทีมหัวตาราง หนึ่ง ลิเวอร์พูล ห้า ตุลาคมพบคริสตัลพาเลซรายการเยือน ยี่สิบ ตุลาคมพบเชลซีรายการเหย้ายี่สิบเจ็ด ตุลาคมพบอาร์เซนอลรายการเยือน สอง พฤศจิกายนพบไบรตันรายการเหย้า เก้า พฤศจิกายนพบแอสตันวิลล่ารายการเหย้า สอง แมนซิตี้ ห้า ตุลาคมพบฟูแล่มรายการเหย้า ยี่สิบ ตุลาคมพบวูล์ฟแฮมป์ตันรายการเยือน ยี่สิบหก ตุลาคมพบเซาท์แฮมป์ตันรายการเหย้า สอง พฤศจิกายนพบบอร์นมัธรายการเยือน เก้า พฤศจิกายนพบไบรตันรายการเยือน สาม อาร์เซนอล ห้า ตุลาคมพบเซาท์แฮมป์ตันรายการเหย้า สิบเก้า ตุลาคมพบบอร์นมัธรายการเยือน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพบลิเวอร์พูลรายการเหย้า สอง พฤศจิกายนพบนิวคาสเซิลรายการเยือน สิบ เปลี่ยนแปลงที่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตนั้นไม่ค่อยมีความแตกต่างจากในสมัยของเจอร์เกนคล็อปเท่าไหร่นัก หลังจากเอาชนะวูฟขึ้นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จไดนามิกของสโมสรยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ผู้จัดการทีมคนใหม่มีหลักการและค่านิยมที่แตกต่างออกไป เอาเข้าจริงพวกเขาไม่ได้แตกต่างจากเจอร์เกนคล็อปมากนัก แต่เขามีแนวทางของตัวเอง ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างราบรื่น เรายังคงอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ ในการครองบอลเราพยายามหาหนทางต่างๆ เพื่อทำร้ายคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้มีแผนสำหรับเราเสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะกดดันด้วยกองหน้าสองคนหรือสามกองหน้า หรือไม่มีเลย เราต้องจัดการในสนามด้วยสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้ เป็นความท้าทายที่น่าสนใจมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะคุกคามทีมอื่นได้อย่างไร และทำอย่างไรที่จะไม่ให้โดนคุกคามด้วย ฟาน ไดค์กล่าว นิโคโลเชรารายงานว่า เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ต้องการสัญญา สาม ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล กองหลังกัปตันทีมวัย สามสิบสาม ปีกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลลงไปในช่วงซัมเมอร์หน้านี้ และดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองก็ต้องการอยากที่จะอยู่กับสโมสรแห่งนี้ต่อไปการเจรจาในเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น และเงื่อนไขสำคัญที่ฟาน ไดค์ยื่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนั่นก็คือ เขาต้องการสัญญาอย่างน้อย สาม ปี ในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่นี้ ทิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าคอเนอร์แบรดลีย์เชื่อว่าการเล่นภายใต้อาร์เนอร์ที่สโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้จะช่วยการพัฒนาฝีเท้าของเขาอย่างมากแน่นอนว่ามันดีมากผมคิดว่าพวกเขาทำให้ผมพัฒนาขึ้นมากแน่นอนว่าเรามีการประชุมส่วนตัวในทุกๆ session ก่อนการฝึกซ้อมและอะไรทำนองนั้นมากมายดังนั้นมันจึงดีมากผมสนุกกับมันจริงๆและมันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีอีกด้วยการวิ่งที่ผมทำในพื้นที่สามสุดท้ายจากแบ็คขวาสิ่งต่างๆเช่นการป้องกันของผมและสิ่งอื่นๆดังนั้นทุกส่วนของเกมของผมและการพยายามทำให้ตัวเองเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นดังนั้นผมจึงรู้สึกสนุกมากกับการทำงานร่วมกับเขาและมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงๆและไม่ใช่แค่กับผมทีมงานโค้ชใส่ใจเราทุกๆคนเสมอพวกเขาจะออกแบบการฝึกซ้อมให้มันเหมาะสมกับเราในแต่ละตำแหน่งในการเล่นและหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบและวิธีที่เราต้องใช้ในสนามแข่งขันมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอย่างมากในเวลานี้ ไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขายังคงเป็นนักเตะคนเดิมมาตลอดแม้ระเบิดฟอร์มสุดหรูออกมาในฤดูกาลนี้ มิดฟิลด์ดัตเหมือนเกิดใหม่ในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตโดยยึดตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางได้แบบฉลุยจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาเมื่อปีก่อนเขาเป็นตัวจริงแค่ สิบสอง เกมในพรีเมียร์ลีกซึ่งทำให้หลายต่อหลายคนแปลกใจว่าทำไมผลงานของเขาเหมือนเป็นคนละคนดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีกล่าวว่าผมยังเป็นกราเฟนแบร์กคนเดิมนะ บางทีผมก็มีเกมที่ผมเพิ่งได้บอลหนแรกหลังลงเล่นไป ห้า นาทีเมื่อฤดูกาลก่อนจากนั้นผมก็เล่นเกมของตัวเองไม่ได้ผมหาจังหวะตัวเองไม่เจอแต่ผมรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นโค้ชรู้ว่าผมมีอะไรมากมายในเกมฟุตบอลเขามีแผนการที่ชัดเจนในการบิวอัพการเพรสซิ่งมันขึ้นอยู่กับผมที่จะรักษาสิ่งนั้นเอาไว้และเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ เขาให้โอกาสผมตั้งแต่แรกเริ่มผมต้องโฟกัสกับตำแหน่งที่ชัดเจนค่อนข้างเล่นเกมรับมากขึ้นผมทำงานของผมแล้วมันก็ออกมาดีมันเป็นเรื่องของตัวผมและโค้ชมีความชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่มเราเล่นกันเป็นทีมจากนั้นฟอร์มส่วนตัวก็ดูดีขึ้น ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ยืนยันอิบราฮิมาโกนาเต้จะกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้านี้เราต้องการให้ทุกคนเล่นให้ดีที่สุดและอีบูก็เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและยอดเยี่ยมมากแต่สำหรับผมแล้วเขายังสามารถทำได้ดีกว่านี้ได้อีกมากในอนาคตจากนี้เขาเล่นเกมรับได้มั่นคงและด้วยคุณภาพที่เขามีเขาโดดเด่นมากจริงๆแน่นอนว่าเขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญและเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่สำหรับสโมสรแห่งนี้เขากำลังเรียนรู้และกำลังเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นและดูแลตัวเองให้ดีขึ้นมากเพื่อเตรียมพร้อมทุกๆสามวันและเขายังมีผู้เล่นดาวรุ่งอย่างเจเรลคอนซาที่เป็นผู้เล่นที่ดีเช่นกันดังนั้นพวกเขาจึงผลักดันกันต่อไปพวกเขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมนี้ในอนาคตข้างหน้านี้ เชียวสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าดาร์วิน นูนเญซที่พลาดเกมทีมลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ได้ถึงถิ่น สองต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจากอาการป่วยของเขาแต่ตอนนี้คาดว่าเขาจะพร้อมแล้วสำหรับเกมที่พบกับโบโลญญาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองที่สนามแอนฟิลด์ในวันพุธนี้ส่วนแอนดรูโรเบิร์ตสันอาจจะยังไม่พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสำหรับเกมนี้หลังจากที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมกับวูล์ฟแฮมป์ตันจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปในที่สุดแม้ว่าอาร์เนอร์จะบอกหลังจบเกมที่แล้วว่าโรเบิร์ตสันไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่ก็ต้องดูว่าเขาจะเป็นยังไงในการฝึกซ้อมกับทีมในวันจันทร์ เกมนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยแม้สำคัญแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งได้เช่นกันอย่างตำแหน่งร็อบโบน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วไม่โกเมสก็ซิมิคาสน่าสนใจที่ตำแหน่งปีกขวาของซาร่านี่แหละเกมที่แล้วเล่นเต็มเกมเลยมาดูว่าเกมนี้จะได้ออกสตาร์ทไหมหรือจะเป็นโอกาสของเคียซ่าได้แล้วและแน่นอนว่านูนเญซน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนครับ ดีแอตเลติกฟุตบอลรายงานว่ากับ ห้า ประเด็นสำคัญจากเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สองต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หนึ่ง อาร์เนอร์แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นโค้ชที่มีความกระตือรือร้นอย่างมากเราจะเห็นได้เลยว่าเขามักที่จะตะโกนออกคำสั่งที่ข้างสนามบ่อยครั้งซึ่งส่งผลกระทบทันทีเมื่อได้ครอบครองบอลคืนและรักษาบอลเอาไว้ สอง ลิเวอร์พูลอาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่เพราะมีโอกาสที่จะถูกคู่ต่อสู้จับทางการเล่นได้เมื่อพวกเขามักที่จะเล่นเซตบอลจากแนวหลังเพราะมันเสี่ยงมากที่จะต้องทำการส่งบอลให้กับผู้รักษาประตูหลายครั้งมากเกินไปการจัดการเกมเมื่อเป็นผู้นำต้องสร้างสรรค์และมั่นใจมากขึ้น สาม แม้ว่าลิเวอร์พูลจะดูโดดเด่นในแนวรับและถูกมองว่ามีแนวรับที่แข็งแกร่งแต่บ่อยครั้งเหมือนกันที่แนวรับก่อความผิดพลาดจนไปถึงการเสียประตูจากการพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวและนั่นอาจทำเสียแต้มได้เลยเช่นกัน สี่ โดมินิกโซโบสไลต้องค้นพบตัวเองว่าจะเล่นในตำแหน่งเบอร์แปดได้อย่างไรได้แล้วเขาได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องสำหรับการเล่นในระบบนี้ของอาร์เนอร์ แม้ว่าจะทำผลงานไม่ได้แย่แต่ก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าดีกับตำแหน่งที่เขาเล่นในตอนนี้ซึ่งสวนทางกับเพื่อนร่วมแผงมิดฟิลด์ในทีมอย่างไรอันกราเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทั้งคู่จะปรับตัวให้เข้ากับตำแหน่งการเล่นนี้ได้แล้ว ห้า อาร์เนอร์ต้องตัดสินใจแล้วว่าโอกาสและช่วงเวลาในสนามของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือเลือกที่จะให้เวลามากขึ้นแก่เฟเดริโกเคียซ่าบ้างเพราะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอิทธิพลของซาลาห์ยังคงทำให้อาร์เนอร์ดูเหมือนจะยังเกรงใจในตัวของเขาในวันที่ไม่ดีอย่างเกมนี้เขายังได้รับโอกาสให้อยู่จนจบเกม ถือว่าทุกประเด็นน่าสนใจอย่างมากในทุกๆข้อเลยจริงๆแต่เชื่อว่าอาร์เนอร์ก็จะพยายามปรับและแก้ไขกันต่อไปเพราะนี่เพิ่งจะเริ่มต้นในยุคของเขาเท่านั้นเอง เพิ่งเริ่มปรับเปลี่ยนแก้ไขกันไปเรื่อยๆดีซะอีกที่ต้องมีจุดแก้ไขให้เห็นเพราะมันหมายถึงทีมนี้ยังมีสิ่งที่สามารถพัฒนาและยกระดับได้อีกนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ